ขอโทษนะทำให้ทุกคนเหนื่อยแล้ว
เป็นเพื่อนร่วมงานกันอย่าพูดแบบนี้สิอ๋อเอาอย่างนี้ พอเราได้ข่าวปุ๊บจะรีบติดต่อคุณเลยกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ฉันคิดถึงลูกสาว กลับบ้านไปจะยิ่งกลุ้มใจ อยู่ที่นี่ถ้ามีข่าวเมื่อไหร่จะได้ปฏิบัติการทันที
ตอนนี้ตำรวจเตรียมพร้อมแล้วทำงานได้ทุกเมื่อ
ลำบากทุกคนแล้ว ไม่ได้พักผ่อนกันเลย ที่สำคัญคือช่วยเด็กออกมาเราเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
ผู้กำกับทางอนุญาตให้หน่วยยุทธวิธีร่วมปฏิบัติงานด้วย
เทพเซียนเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เวลามีน้อยฉันไว้ใจพี่เวยฉันขอให้เธอไว้ใจฉันด้วยเขาจะพาเราไปหาโจรได้แน่นอน
ได้ ฉันจะเชื่อคุณอีกครั้งคุณไปกับฉันที่เหลือขึ้นรถเดี๋ยวนี้
เร็วไป
นี่ตื่นหน่อยตื่นหน่อย ลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน บอกมานะลูกสาวฉันอยู่ที่ไหนนายจะตายบอกมาก่อนลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน บอกมาสิลูกสาวฉันอยู่ที่ไหนขอร้องละบอกมาลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน พูดสิ
Day by day I hear you say I will.